ครับ ช.ชัยชนะไก่ชนครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รักไก่ชนทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ คลิปนี้จะไม่ทำเกี่ยวกับเรื่องไก่นะครับ จะทำเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินของคนอีสานนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ <coughs> นี่คือ พื้นที่ใน ป่ามันนะครับ พื้นที่ในป่ามัน ที่พวกผมกำลัง คือมาตามหา คือมาดูรอยกระต่ายนะครับ ดูรอยกระต่ายป่านะครับนะครับ เสียงไก่ป่าก็ขันอยู่ป่ายางด้านนู้นนะครับ ไก่ป่า พื้นที่ที่นี้พื้นที่ตรงนี้เป็น เมื่อก่อนเขาเป็นดงนะครับ เป็นป่า แล้วก็มา มีการทำไร่ทำนี่กันนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆนี่รอย มาหากระต่ายนะครับ มาดูร่องรอยครับ ขี้ครับ อันดับแรกต้องดูอุจจาระของเขาก่อนนะครับ เพื่อน นั่นแหละครับ คือไปเจอชุดหนึ่งอยู่กลุ่มนู้นชุดอีกที่หนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นะครับ มีรอยเขาตัดต้นเพื่อจะทำการถอนนะครับ นั่นแหละเพื่อนๆไก่เสียงไก่ป่านะครับ เสียงไก่ป่านะครับเขาก็อาศัยอยู่ในป่ามันป่าอะไรนะครับ ตอนนี้ กระต่ายก็มีครับกระต่ายป่าก็มีเหมือนกันครับ <coughs> นี่แหละเพื่อนๆ นี่ครับขี้เขานี่ครับนี่ นี่แหละเพื่อนๆนี่ นี่ขี้เขาครับ นี่รูแย้ครับ นี่คือรูแย้ครับนี่ เนี่ยเพื่อนๆก็มีครับมีปกติเลยครับ เขาจะเป็นดงเมื่อก่อนเป็นป่าดงดิบ แต่ทุกวันนี้คนก็มาทำไร่ทำอะไรนะครับ นี่ครับตกเย็นมาเราก็ต้องเอาตะข่ายมา ดักช่วงนี้ครับคิดว่าเขาต้องอยู่ในป่ามันที่สูงๆนี่แหละครับ กระต่าย อะไรเพื่อนๆไก่ก็ยังขันอยู่นะครับ นี่ครับตอนเย็นก็จะมาดูนะครับ เจอร่องรอยแล้วครับ เขาลงป่านี้แน่นอนครับกระต่าย <coughs> ดูจากพื้นที่แล้ว แย้ก็เยอะครับเนี่ยแย้ก็เต็มไปหมดเลยครับเนี่ย นี่เลยเพื่อนๆตอนเย็นก็จะมาดักตะข่ายยาวไป ตามพื้นที่อ้อมพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่า สัญชาตญาณกระต่ายเขาจะลงพื้นที่ โล่งๆนะครับ เขาจะไม่ลงที่รกๆนะครับ นี่แหละเพื่อนๆ คอยลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผม จะมา ดักตะข่ายนะครับผมมากับพรรคพวกอีกหลายคนนะครับ ก็เดินหาคนละจุดนะครับ คลิปนี้ทำมาหากินนะครับ ผม ก็สุดท้ายก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆที่รักไก่ชนทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ขอบคุณจากใจครับ เดี๋ยวรอดูตอนเย็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมตัดต่อยังไม่เป็นนะครับ ผมขอบคุณครับ